เอาให้คนซาคนลือเด้อปู่ แตกสามตัวตรงบนล่าง งวดวันที่ 1 เมษา ขอให้พี่ให้น้องที่เห็นคลิปกับลูกมีโชคมีลาภ ให้เพิ่นมีเงินกลับบ้าน ไปหาพ่อหาแม่ ไปทำบุญสร้างบารมีบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นทุกทุกท่านเด้อปู่ สาธุ
โชคดีรวยๆ เฮงๆ พี่น้อง สงกรานต์กะ ถ้าถืกเลขก็ยังได้มีเงินกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ไผๆ ก็อยากถืกเลข แต่อย่าลืมว่าเฮาก็ต้องทำบุญ เพราะว่าเงินที่เฮาได้จากโชคลาภมันเป็นเงินนำอากาศ เงินเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะประทานให้แต่คนดีๆ คนชั่วๆ เพิ่นบ่ให้ดอก จงเชื่อในคุณงามความดี จงเชื่อในบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดพี่น้อง สาธุ ลูกหลานมาแล้วเด้อปู่ ให้โชคให้ลาภลูกหลาน ให้โชคให้ลาภพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เพิ่นเบิ่งคลิป ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำของทางขึ้นทางลงเนาะค่ะ ถ้ำตรงนี้มันจะเชื่อมโบสถ์ข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ตรงถ้ำหลวงปู่มั่นเนาะค่ะ ข้างบน จะแบบเชื่อมต่อกันเนาะค่ะ มันจะเป็นถ้ำลอดขึ้นไปคืองูนี่ล่ะ เห็นแบบปล่องงูอะพี่น้อง มันก็เลื้อยขึ้นไปนั่นล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงของท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้โชคลาภ ให้มาตั้งจิตอธิษฐาน ให้มาขอเอากับท่านปู่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะ ผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอค่ะพี่น้อง สาธุ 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 ขอให้มื้อแลงลูกมีโชคมีลาภ ขอให้วันที่ 1 เมษาแตกสามตัวตรงบนล่าง ลูกหลานจะไปขอโชคขอลาภอยู่วัดเขานางบวช ขอให้ตัวเลขตรงกันเด้อปู่ วัดเขานางบวช วัดเลขธรรมกิจ สองสถานที่ที่ลูกจะไปเปิดโชคเปิดลาภ ขอบารมีท่านปู่ดลบันดาลให้ลูกมีโชคมีลาภ ตลอดจนพี่น้องสายบุญทุกๆท่านที่เพิ่นร่วมปัจจัยมาในการทำบุญ สาธุ ตั้งจิตอธิษฐานตรงนี้เสร็จเนาะค่ะ เฮาก็เข้าไปไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็ไหว้ขอพรเนาะค่ะ ท่านปู่ฤาษีเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีลาภส่วนมากเพิ่นก็จะนำไม้เท้าเนาะค่ะ มาถวายท่านปู่ฤาษีหน้าเสือเนาะค่ะ ผู้ใดอยากถืกเลข ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภให้มาขอปู่ฤาษีหน้าเสือ อยู่ถ้ำตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง อธิษฐานจิต แล้วก็แผ่เมตตาก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ก่อนที่เฮาจะตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรอยู่ไสก็ตามแต่อย่าลืมแผ่เมตตาค่ะ นะเมตตา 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 รวยโชคลาภอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรมก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะ มีบุญสัมพันธ์กัน ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันเด้อพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อเจี๊ยบศรัทธาแฮงพี่น้อง เพราะว่ามาทุกครั้งกะขอหยังกะได้ดังใจปรารถนาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้อีหลีค่ะ ขอเพียงแค่เฮามีจิตใจที่เป็นกุศล จิตใจที่แบบศรัทธา ได้ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ วัดถ้ำสาริกา ลูกสิเอาสามโตเด้ปู่ งวดนี้ จั่งสิมีเงินไปเฮ็ดไปสร้างกลับบ้าน สิ้นเดือนลูกก็จะกลับบ้านแล้ว ทุกคนอยากมีโชค ทุกคนอยากถูกหวย แต่ก็อย่าลืมทำบุญ ไหว้พระพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกเฮ็ด เกิดเป็นผลบุญแล้ว ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุบุญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ท่านปู่นาคราช แม่ย่านาคราช ตลอดจนบริวารนาคราชที่คอยรักสมรักษาอยู่ ณ วัดถ้ำสาริกา ขอบุญกุศลนี้จงบังเกิดแก่โตลูก เปิดโชคเปิดลาภให้ลูก ตลอดจนพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนที่เพิ่นเคยร่วมทำบุญมากับลูก ขอบุญกุศลครั้งนี้ ดลบันดาลให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่ตั้งจิตอธิษฐานไปกับลูก มีโชคมีลาภไปพร้อมๆ กันกับลูกเด้อปู่ เฮาให้คนซาคนลือ ขอให้แตกสามโตตรงบนล่าง สิเดินทางไปวัดเขานางบวช วัดเลขธรรมกิจ ขอให้ตัวเลขตรงกันสามโตตรง สองโตตรงบนล่าง เหมือนงวดที่ผ่านๆ มาด้วยเถิด ขอให้ได้บนล่างเด้อปู่ สองโต สาธุ ทางมันเชื่อมกันเบิดละพี่น้องนี่ ข้างหน้าข้างหลังนี่ทางปู่เพิ่นขึ้นเพิ่นลง ไหว้พระแล้วเดี๋ยวเฮาไปไหว้ขอพรท่านปู่เนาะค่ะ ก็จะไหว้เป็นธูป 16 ดอกเนาะค่ะพี่น้อง จะไหว้เป็นธูป 16 ดอกเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาค่ะพี่น้อง คนเฮาได้มาพบมาพ้อกัน บ่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางใดๆ ก็ตามแต่ เจี๊ยบเชื่อว่ามีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเฮามาพ้อกันแล้ว เฮาซอยกันเฮ็ด ซอยกันสร้าง ซอยกันทำบุญสร้างบารมี จนกว่าสิเบิดวาระกายสังขารนี่ คือคนที่เป็นกัลยาณมิตร สายบุญนำกันโดยแท้ค่ะพี่น้อง ฮักกันแพงกันไว้ค่ะพี่น้อง ชีวิตหนึ่ง แล้วมันก็ตุยละคนเฮา บ่มีข้าวก็ยังขอกันกินได้ ถ้ามีจิตเมตตาให้กัน จะจุดเป็น 16 ดอกเนาะค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภลูกหลานจะกลับมาอย่างแน่นอน ท่านปู่ มื้อนี้ขอค่าน้ำมันเด้อ ขอให้แตกฮานอยสามโต สองโตบนล่าง รัฐบาลลูกจะไปเปิดโชคเปิดลาภเอาอยู่วัดเขานางบวช วัดเลขธรรมกิจ บารมีปู่ดลบันดาล หนุนนำซอยกัน ศักดิ์สิทธิ์แฮงค่ะ ปู่ฤาษีหน้าเสือ มาหลายๆ ค่ะพี่น้อง มาเอาโชคเอาลาภกับปู่เด้อ อยู่วัดถ้ำสาริกา ลูกหลานผู้ใดได้เห็นคลิปแล้ว มาเอาโชคเอาลาภอยู่วัดถ้ำสาริกานำปู่ฤาษีหน้าเสือเด้อพี่น้อง ผู้ใดขอให้ก็บ่สู้เจ้าของขอเองดอก เพราะว่าบุญบารมีคนเฮามันบ่ท่อกันค่ะพี่น้อง ต้องมาค่ะ ผู้ใดที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ มักซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ให้มาเด้อ วัดถ้ำสาริกา ปู่ฤาษีหน้าเสือ ปู่พญานาคราช ปู่ยักษ์ของเฮาเนาะค่ะ ท่านปู่พญายักษ์นี่ก็ใจดีแฮงค่ะพี่น้อง ใจดีแฮง เพิ่นให้เบิดซุคนล่ะค่ะ ที่แบบอยากเบิกทรัพย์เอาเงินไปสร้างบุญ เพิ่นให้เบิด บ่แม่นว่าเอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ เฮาเอาเงินไปสร้างบุญสร้างบารมีให้เพิ่นนำ ให้เจ้าของนำ เพิ่นซอยอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาให้ท่านปู่พร้อมๆ กันเด้อพี่น้อง พี่น้องอยากได้หยังก็อธิษฐานจิตเอา ผู้ใดมีตัวเลขอยู่ในมือ หรือว่ามีเลขธูปอยู่ในมือก็นำมาจุด แล้วก็อธิษฐานจิตอยู่บ้าน จงเชื่อจงศรัทธา พลังแห่งความเชื่อความศรัทธาจะดลบันดาลโชคลาภให้หมู่เจ้าอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง จุดธูปพร้อมกันได้ค่ะ ผู้ใดอยู่บ้านบ่มีเวลาก็ให้ถือโอกาสนี้เนาะค่ะ จุดธูปอนุโมทนาสาธุบุญขอพร เปิดโชคเปิดลาภไปพร้อมๆ กันกับเจี๊ยบค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญ ขอให้บุญครั้งนี้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง ขอให้ตัวเลขที่พี่น้องจุดเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภเด้อพี่น้อง เอาให้ร่ำเอาให้รวย เป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้ลูกหลานวิดหนี้วิดสินเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้เพิ่นเห็นคลิป ณ ตอนนี้ สาธุ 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 อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ภายในถ้ำของท่านปู่ฤาษีเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมมาค่ะ อย่าลืมมาสร้างบุญบารมีหลายๆ เด้อ ทุกคนที่เห็นคลิป คือทุกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเจี๊ยบค่ะ
เอาให้คนซาคนลือเด้อปู่ แตกสามตัวตรงบนล่าง งวดวันที่ 1 เมษา ขอให้พี่ให้น้องที่เห็นคลิปกับลูกมีโชคมีลาภ ให้เพิ่นมีเงินกลับบ้าน ไปหาพ่อหาแม่ ไปทำบุญสร้างบารมีบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นทุกทุกท่านเด้อปู่ สาธุ